เดิมครับถั่วเขียว ยอดพยัคฆ์โอ้ยสายยาวๆ
อือหื อ
เรียกว่า วนออกข้างนะครับดูถั่วเขียวเองก็สู้ยิบตาเลยครับนี่นะครับมอนยันหลับ
โอ้โหถีบยอดอก
กระเด็นลงมาอีกแล้วครับแต่ว่าเหมือนตุ๊กตาล้มลุกครับพอกระเด็นไปนี่ก็ขึ้นมาทันทีเหมือนกัน ต้องเจาะล่างมีหมัดมีศอกครับ
ดูครับโอ้โหศอกซ้ายยอดพยัคฆ์ แม่แกตั้งรับก็จริงครับแต่ว่าจังหวะสวนเนี่ยครับจังหวะเถียงจังหวะทอน หนักๆแรงๆดูครับถีบยอดอกครับ ถีบยอดอกอย่างเดียวถั่วเขียวยังแก้ไม่ได้ครับ เพราะว่าพยายามจะเบียดใกล้ๆหาจังหวะเนี่ยครับจังหวะยกแข้งยกขานี่มันพอจะบวกหมัดขวาได้แต่ว่า ด้วยความที่มันสั้นกว่าเยอะครับ จะทำได้ที่โดนทีมไงเงือบตลอดอ่ะดูประชิดใน
ลุยไม่หยุดแล้วครับถั่วเขียวครับ ส่วนยอดพยัคฆ์เองเนี่ยครับพยายามชกละเอียดครับ แล้วก็ไม่ตกใจ แย่ไว้จิ้มไว้เตะเจาะล่างมาถั่วเขียวแข้งซ้ายครับยอดพยัคฆ์ทีบเตะแล้วถีบนะครับกินเปล่าไป
โอ้โห
โอ้โหโดนแต่ละเม็ดนี่แรงๆทั้งนั้นนะแต่ถั่วเขียวนี่ไม่สนอยู่แล้วนะครับเอาพยายามจะบวกหมัดอยู่เหมือนกันแฟนมวยนี่ส่งเสียงกันโอ้โหโดนแทงซ้ายเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปโดนอีกโดนซ้ายอีกแล้วนะครับลำตัวพยายามจะล็อกจะไล่แขนสู้นะครับเล็กก็เล็กกว่าครับ
โอ้โห เอาต่อยท้อง แม่พยายามแหละครับทุกวิถีทางครับเพราะว่าถ้าจะให้มาแลกกันทีต่อทีแม่ช่วงมันเสียเปรียบเยอะนะครับดูครับขณะยืนใกล้ๆถั่วเขียวออกอาวุธยังไม่ได้แต่ว่าดูยอดพยัคฆ์ โอ้โหพลิกเอาหมุนเอา ดูครับไล่จนไม่จน
จังหวะวงในครับ มีศอกมาสลับครับถั่วเขียวครับ อาศัยความแข็งแรงนะครับตีไป ตีไปอ้าวเข่าซ้าย
เริ่มจะล็อกได้ตีได้นี่เสียงเชียร์ก็หึ่มเวทีเลยครับ ดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับยอดพยัคฆ์ไม่ปะทะดูครับออกนิดเดียวหมัดหน้าแย่แล้วก็ถีบทำลายจังหวะเอาไว้ตลอด
เขียวยังไม่ยอมครับ ถีบได้ถีบไปเตะได้เตะไป พี่ไม่สนใจไอ้น้องขอทีเดียวขอทีเดียวได้ไม่ได้เอาถั่วเขียวขยับเข้าไป จะได้ไม่ได้โดนเตะอีกแล้วคืนไปดิเอาคืนบ้าง
พลิ้วได้พลิ้วไปครับอย่าแผ่วให้พี่เห็นก็แล้วกันเตะมาเตะขึ้น ชิงแทงก่อนถั่วเขียวตีขวาตีเข้าขวาครับ
ในนี่เรียกว่าพอเกาะได้นี่ก็เริ่มจะตีได้เหมือนกันนะครับถั่วเขียวแฟนมวยนั้นรออยู่เลยนะครับขอให้ทำให้ต่อเนื่องแต่ว่าเจอลูกถีบกระเด็นไปอีกแล้วนะครับขยับเข้าไปดูนะครับเรียกว่าชกละเอียดเลยครับยอดพยัคฆ์โอ้ยการคอตวัดสูงยังไม่เข้าจุดโฟกัสเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
เอาละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
ใจร้ายอ่ะ จะเด็ดหัวพี่เขาเลย ครับลุยเหมือนเดิมโอ้โหเดินเข้าไปโดนแทงเลยครับ ยอดพยัคฆ์ไม่รอช้าเขี่ยขาหน้าแล้วก็หมุนออกไปถั่วเขียวไม่รออะไรเดินเข้าไปโดนแข้งซ้ายโอ้โหจะเงื้อจะขยับยอดพยัคฆ์เห็นหมดเลยวัง
โอ้บิดล้มลงไปอีกอ่ะมาดูกันนะครับว่า ถั่วเขียวสถานการณ์นี้ถือว่าตอนนี้ลำบากแล้วนะครับเป็นรองแทบทุกอย่างนะครับทั้งสภาพร่างกายและรูปร่างก็ต้องเบียดให้ติดดูโชว์เลยครับ แต่ยังประมาทถั่วเขียวไม่ได้นะจอมพลิกล็อกนะครับ
พยายามติดตัวตลอดแล้วครับหายใจลดต้นคอรุ่นน้องไปครับถั่วเขียว แต่ยอดพยัคฆ์เนี่ยครับ พยายามป้องกันพยายามรัดเอาไว้ครับ แล้วพยายามเล่นลูกตีจากครับ แยกมาก่อนครับจังหวะนี้ ขยโยกเข้าหาต่อครับถั่วเขียวโดนไปก่อนแข้งโดนดักเสียบครับโอ้โดนเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ครับ
เอาเอา ดูครับโดน แต่ละดอกจุกๆแต่ว่ายังหยุดถั่วเขียวไม่ได้เอาดู ถั่วเขียววันนี้มาดูครับถั่วเขียวจะกลายเป็นถั่วงอกหรือเปล่าเอาเดี๋ยวดู
อ้าวสับเข้าไปสับเข้าไปครับยอดพยัคฆ์
ไอ้
นี่โอ้ยตีจิกหน้าขาพี่ติ๊บ
ไอ้ เออตีให้จี๊ดตีให้เจ็บตีให้สะดุ้งเดี๋ยวดูยอดพยัคฆ์สะดุ้งไหม แม่พยายามประคองครับ
เลือดมายังครับ
เลือดมาไม่มาแต่บังลีมาแล้วเอาศอกอีกศอกกระหมัดแลกกันบวกกันเหมือนจะมีปริมีเลือดแล้วหรือเปล่าครับถั่วเขียว
พยายามเดินลุยต่อเลยครับ บ้าเลือดแล้วหรือเปล่าครับ ตีจิกไปที่หน้าขาเหมือนเดิมครับ พยายามหาช่องหาเจาะให้ได้ครับถั่วเขียวครับโดน้บิดเหลี่ยมนี้ลุกขึ้นมาเร็ว
โอ ลุกเร็วครับหันมองทีมงานยังไงดีฟันยางหลุดหรือเปล่า ให้หมอดูแผลแตกครับคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติตอนนี้ชีวิตกำลังหวานแหววสีชมพูชกได้หมอบอกสบายใจครับอารมณ์ดีชกไปเลยน้อง
ถุงมือยังสีชมพูเลย
เอาละครับมาดูกันนะครับโอ้โหแล้วก็ศอกนี่คอยย้ำอยู่ตลอดเหมือนกันยอดพยัคฆ์ถั่วเขียวก็ถือว่าสู้ยิบตานะครับพยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับเอาไล่สาวหมัดแพ้ชนะไม่รู้นะครับอย่างที่บอกนะครับสนุกทุกไฟเลยครับ
สู้เพื่อครอบครัวครับเพื่อลูกเพื่อเมียครับถั่วเขียวเดินเข้าไปเอาแล้วก็นี่ครับกรรมการโบกมือเลยครับแหม บอบช้ำเลยครับโดนเยอะเหลือเกินครับยุติไปในยกที่สี่นะครับชัยชนะเป็นของยอดพยัคฆ์